สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ ECHO HOME'S Channel ครับ วันนี้นะครับผมได้รับพัสดุชิ้นหนึ่งนะครับ จากเว็บไซต์สั่งของออนไลน์นะครับ ผมได้ สั่งเป็น รอกนะครับ ตัวใหม่ ไป1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับว่า เป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับ นะครับ ก็คือรอกตัวนี้เลย DEUKIO นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เดี๋ยวผมหารุ่นก่อน ผมสั่งไปเป็นรุ่น CS นะครับ เป็นโมเดล CS นะครับ เป็น เบอร์ 7000 นะครับ แพ็กเกจก็สวยงามครับประมาณนี้ นะครับเรามาแกะดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะมี เป็น แขนรอกนะครับ เป็นทรง robot นะครับ แล้วก็ knob เป็น EVA นะครับ
Okay.
วางก่อน แล้วก็ตัวรอก นี่ครับตัวรอก เสียงก็ ไม่ดังมากครับ แต่ว่า สปูลเป็น โลหะนะครับ แล้วก็ ตัว body เนี่ยเป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติก นะครับ รูปทรงสวยใช้ได้เลยครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นกี่ลูกปืนนะ อัตราทดเกียร์นะครับ 4.7 ต่อ 1 นะครับ เพื่อนเห็นไหม เป็น 4.7 ต่อ 1 นะครับ สเปค ของแบริ่งไม่ได้บอก ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 400 กว่าบาท นะครับ ลองดูกำลังเบรกนิดนึง ยังหมุนไปอยู่นะ ไม่ได้แน่นมาก โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ นี่ครับ ก็ แขน รอกเป็น เกลียวด้วยนะครับเพื่อนๆ
Wow.
เห็นไหมเอ่ย นี่ครับเป็นเกลียวด้วยนะครับ ผมเป็นถนัดรอกซ้ายนะ รอกราคา 400 กว่าบาทครับ แต่ว่า โอเคเลยครับ วัสดุ นะครับ แน่นหนาเลยครับ ไม่ได้เลย
Okay.
เพื่อนๆดู เวลาหมุนนะครับ ปกติแล้วรอกแบบราคาถูกๆเงี้ย เวลาเราหมุนไปนะครับ มันจะแกว่งเงี้ย แต่นี่ดูเพื่อนๆดู
Wow.
คือนิ่งมากอ่ะ เห็นไหมครับ มันไม่แกว่งอ่ะ ปกติมันจะแกว่ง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 เนาะ อันนี้คือแบบ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ กับราคา 400 กว่าบาทนะ ผมว่ามันโอเค มาดูสเปคเพิ่มเติมเหมือนอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเบอร์ 7,000 เบอร์ 7,000 นะครับ บรรจุสาย 0.5 มิลลิเมตรนะครับ ได้ 160 เมตรนะครับ เบอร์ 0.45 ได้ 220 เมตร 0.35 ได้ 250 เมตรนะครับ อัตราทดเกียร์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เป็น 4.7 ต่อ 1 นะครับ
Okay.
ตัวนี้ไม่เห็นบอก ball bearing เลย ไม่บอก ball bearing ว่ามันเท่าไหร่ มีกี่บอล นะครับ อย่างข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นี้เลย วันนี้ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูครับคร่าวๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจเอามาประจำการ เป็นอาวุธประจำกายอีกสักตัวหนึ่งของเพื่อนๆนะครับ เผื่อได้ เอาไปใช้กัน ราคามันถูกด้วยแหละ แล้วก็ รูปทรงมันโอเค มันสวยงามดีครับ ผมว่ามันสวยนะ โอเคเลย เดี๋ยวต้องลองไปใช้งานดูครับว่า มันโอเคจริงๆไหม นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องหา คันประกบนิดนึงครับว่า ตอนนี้ผมมีเป็นคัน8ฟุตอยู่ ไม่รู้ว่าประกบใบมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่ากับเบอร์ 7000 ตัวนี้นะครับ อาจจะต้องหาเป็นคัน10ฟุต ไปประกบดูนะครับไปตกสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับกับรอก DEUKIO นะครับ เบอร์ เป็นรุ่น CS 7000 นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ ECHO HOME'S Channel นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ